สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง TheMagiccode Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่หลาย ๆ ท่านที่เป็นแฟนประจำกันที่ติดตามกันมาเนิ่นนานนะครับ คิดว่า ไม่ได้ดูคลิปแบบนี้มานานแล้วนะนั่นก็คือดวงรายเดือนนะครับ หมอแมนก็มีการพักนะครับ เว้นระยะดวงรายเดือนไปตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ 2564 ก็คือเมื่อต้นปีนี้นะครับ ก็พักมาทั้งหมดเนี่ย 5 เดือนด้วยกันนะครับ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภานะครับ ทั้งหมด 5 เดือนที่พักนะครับ หรือว่างดเว้นคลิปดวงรายเดือนไปนะครับ ทั้ง 12 ราศีเลย นะก็แน่นอนนะครับ การเว้นระยะ ไปนานนะครับก็เป็นการพักในเรื่องของการงดรับคิวดูดวงส่วนตัวด้วยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยหมอแมนก็จะ รับคิวดูดวงส่วนตัวนะครับ เป็นปกติ แต่ก็มางดรับนะครับ เมื่อประมาณเดือนกุมภานะครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ด้วยเหตุผลในด้านสุขภาพนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ย ดวงรายเดือนในเดือนนี้กลับมาพบกับทุกท่านแล้ว พบกันครบทั้ง 12 ราศีแน่นอนนะครับ โดยจะแบ่งซอยไปราศีละ 1 คลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ แต่ในส่วนของการรับดูดวงส่วนตัว หมอแมนก็ต้องแจ้งไว้ตรงนี้นะครับ ว่าตอนนี้หมอแมนยังคงงดรับคิวอยู่นะครับ ยังคงปิดรับคิวอยู่นะครับ ยังไม่ต้องติดต่อมาขอดูส่วนตัวนะครับ <laughs> เว้นไปก่อนนะครับ หลายๆท่านที่รออยู่ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่รออยู่ที่ตรวจดวงกันอยู่ตลอดนะครับ บางคนก็ 3 เดือนครั้งหนึ่ง บางคนนี่เดือนละครั้งเลยนะครับ บางท่านก็ปีละ 1 ครั้ง เป็นการเช็คดวงกันนะครับ ลูกค้าหมอแมนมีเยอะมากนะครับ เป็นนับพันๆคนที่ดูดวงกันมานะครับ เพราะนั้นการงดเว้นไป ช่วงระยะเวลานี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> หลายท่านก็ขาด ไกด์ไลน์ขาดที่พึ่งทางใจนะครับ แต่ตัวหมอแมนเองก็คิดว่าเป็นการดีที่สุดนะครับ ถ้า สภาพร่างกายสภาพจิตใจของตนเองนั้นยังไม่พร้อมแล้วนะครับ หรือว่ายังจัดการในเรื่องของความเครียดหรือว่าสุขภาพของตัวเองเนี่ยยังไม่ได้เนี่ยนะครับ หมอแมนไม่กล้าที่จะไปให้คำแนะนำใครนะ ซึ่งบางทีให้คำแนะนำไปหรือว่าการดูดวงไปเนี่ยนะครับ ถ้าคนที่ รับบทเป็นผู้พยากรณ์เนี่ยไม่พร้อมมันมีโอกาสสูงนะครับที่จะให้คำพยากรณ์หรือว่าให้คำปรึกษาที่ผิดไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หมอแมนถือว่าขออนุญาตนะครับซื่อสัตย์กับอาชีพของตนเองโดยการงดดูดวงนะครับไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ก็4เดือนเต็มนะครับ4เดือนเต็มก็กำลังจะเข้าสู่เดือนที่5ก็หวังว่าในเดือนกรกฎาคมนะครับ น่าจะพร้อม กลับมาพูดคุยนะครับแล้วก็ในการรับดูดวงส่วนตัว นะครับก็ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ เอาละครับวันนี้ดวงรายเดือนนะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับมิถุนายน 2564 ครับทั้ง 12 ราศี ก่อนอื่นถ้าใครชื่นชอบนะครับยังไม่เคยกดติดตามกันหมอแมนก็เชิญชวนให้ท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์หากท่านชอบฝากติดตามในแฟนเพจ Facebook หรือใครที่ชอบตัวเลขก็เข้ากลุ่มแบ่งปันตัวเลขได้นะครับตาม LINE แอดด้านบนนี้ครับ เอาครับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับในคลิปนี้เป็นดวงชะตาราศีมีนและลัคนาราศีมีนนะครับในเดือนมิถุนายน 2564 นะครับราศีมีนนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่าง 14 มีนาคมครับจนถึง 12 เมษายน หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนาราศีมีนนะครับสามารถดูได้ทั้ง2แบบนะครับใครราศีมีนหรือว่าใครที่ผูกลัคนาแล้วได้มีนก็สามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นเช่นไรนะครับราศีมีนดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีแน่นอนภาพรวมนะครับก็เป็นลักษณะของการที่ว่า จะทำอะไรต่างๆก็ต้องเป็นเบื้องหลังนะครับหรือว่าอาจจะไม่ต้องออกหน้าเท่าที่ควรเป็นคนที่คอย support คนอื่นนะครับหรือว่าเป็น ทำงานในลักษณะที่ว่าเป็นออนไลน์ก็ได้นะที่ไม่ต้องโชว์หน้าอะไรมากนะครับเพราะดาวประจำตัวคุณเป็นวินาศนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่แบบปกปิดซ่อนเร้นอยู่แบบแอบๆอยู่แบบหลังกล้องนิดนึงนะครับเป็นลักษณะนี้ถึงจะดีนะครับอันนี้ดาวประจำตัวเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยยาวไปจนถึง ช่วงปีหน้าเลยนะครับยาวไปจนถึงช่วงวันที่8เมษายนนะครับ8เมษายนปีหน้า นะครับเดี๋ยว8เมษายนปีหน้าเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะทับลัคนาเนี่ย ตรงนี้ถือว่าดีนะครับจะทำอะไรก็ออกหน้าได้ทำได้เป็นตัวของตัวเองได้แบบเต็มที่สบายๆนะครับนั่นคือราศีมีนนี่คือภาพรวมเลยพูดให้ยาวๆนะครับเรื่องของการเงินการทองต้องบอกว่า ถึงแม้จะมีเกณฑ์ที่หาได้จากจ็อบใหม่ๆนะครับจากงานใหม่ๆอะไรที่คุณอาจจะไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำเลยเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เงินจากสิ่งนั้น แต่นะครับมันเป็นสิ่งที่ได้มาแล้วไม่ค่อยยั่งยืนนะครับมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคนะครับมาแบบฉับฉวยนะครับไม่ค่อยยั่งยืนครับหนึ่งเลยก็คืออิทธิพลข้อแรกก็คือดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ในเรือนการเงินมฤตยูนั้นแปลว่าความไม่แน่นอนแปลว่าความผกผันพลิกผันนะครับเพราะฉะนั้นโดยเกณฑ์ภาพรวมราศีมีนการเงินยังไม่ค่อยแน่ค่อยนอนสักเท่าไหร่นะครับมันยังสั่นคลอนอยู่นะครับ เกณฑ์ข้อที่2นะครับดาวการเงินเนี่ยโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะแสดงว่าคุณจะได้เงินจากอะไรใหม่ๆหรือจะมีเกณฑ์ที่จะไปลงทุนกับอะไรใหม่ๆนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยดาวอังคารเจอกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่แตกหักนะครับคู่บั่นทอนคู่ปะทะเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่คุณจะหนึ่งเลยคือเสียเงินไปกับบุตรบริวารนะครับเสียเงินไปกับบุตรบริวารหรือการลงทุนใหม่ๆงานใหม่นะครับ2นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอะไรที่มันได้มาแล้วเงินที่ได้มาแล้วปุ๊บมันมีเกณฑ์เสียไปแบบปุ๊บปั๊บนะครับปุ๊บปั๊บรับโชคอ่ะเหมือนกับแบบทุกขลาภอะไรเงี้ยคือได้มาปุ๊บแล้วก็มีเรื่องให้เสียเลยนะครับหรืออีกข้อหนึ่งก็คือว่าคุณอาจจะได้เรื่องของโชคลาภ มาจากสิ่งที่ชำรุดเสียหายหรือจากยานพาหนะที่เกิดเหตุขูดขีดเฉี่ยวชนก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็เป็นหลากหลายความหมายนะครับว่าดาวอังคารเนี่ยมันแปลว่ารถยนต์ยานพาหนะด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับว่าอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ต่อมาเรื่องของคู่ครองเนี่ยคนรักเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่คุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องของวิวาทะนะครับอาจจะทะเลาะกันหรือว่ามีการถกเถียงมีการพูดจาที่ไม่เข้าใจกันระหว่างตัวคุณกับแฟนคุณนะครับเพราะว่าดาวคู่ครองของคุณเนี่ยดาวพุธเนี่ยนะครับไปอยู่กับดาวพระราหูเขาเรียกว่าพุธอันธพาลวิวาทราหูเนี่ยจะมีเรื่องของการสื่อความที่ผิดพลาดนะครับพูดอีกอย่างนึงอีกคนนึงก็ไปแปลอีกอย่างนึงนะครับพูดจากันคนละภาษาพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องพูดไม่เข้าใจนะครับจะเป็นการเขาเรียกว่า ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคราวนี้เนี่ยก็อาจจะต้องอยู่ในสภาวะแบบนี้ไปต่ออีก1เดือนนะครับเพราะว่าเดือนมิถุนายนเนี่ย ก็ยังอยู่ในสภาพนี้อยู่นะครับดาวพุธเองเนี่ยจะยกย้ายออกก็คือวันที่2กรกฎาคมนะครับในช่วงนั้นเองพูดง่ายว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ของคุณก็จะดีขึ้นนะครับจะพูดคุยกันรู้เรื่องคุยกันเข้าใจนะครับเรื่องของการใช้อารมณ์หรือการพูดเสียดสีส่อเสียดกันมันก็จะน้อยลงนะครับทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะการสื่อสารกันภายในครอบครัวก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ก่อนที่จะถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็เรียกว่ามิถุนายนนี้ต้องระวังหลายหลายจุดนะครับ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของเรื่องรักๆใคร่ๆนะครับโคจรมาเจอดาวเสาร์เป็นดาวเสี้ยนศัตรูก็มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของความรักมีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์นะครับดาวศุกร์แปลเงินสดพอเจอดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูแสดงว่าถึงแม้เงินจะหาได้แต่มันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเก็บไม่ค่อยอยู่นะครับก็ต้องรัดเข็มขัดกันนิดนึงในช่วงนี้นะครับราศีมีนมีเกณฑ์ที่คุณจะทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องนะครับเพราะว่าดาวศุกร์มาจากเรือนสหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าญาติพี่น้องบางทีพี่น้องอาจจะมาทำให้คุณเสียเงินนะครับอาจจะเป็นพี่น้องหรืออาจจะเป็นบุตรบริวารเป็นลูกของ ญาติพี่น้องอย่างเงี้ยครับเป็นลูกเป็นหลานมาทำให้คุณต้องเสียสตุ้งสตังค์หรือต้องคอยช่วยเหลือ นะครับคอยช่วยเหลือ support นะครับตรงนี้ก็มีเกณฑ์สูงเลยนะฮะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยหรือถ้าเกิดว่าไม่ใช่ญาติก็อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะบางทีเพื่อนมายืมสตางค์หรือเพื่อนมาขอความช่วยเหลือหรือทำให้คุณที่ต้องแบบใช้เงินอย่างเงี้ยครับก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ โดยดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรมาอยู่ตรงนี้นะครับก็คือช่วงปลายเดือนวันที่25มิถุนายนแต่ถามว่าก่อนหน้านั้นล่ะ อยู่ในตำแหน่งที่ดีไหมก่อนหน้านั้นดาวศุกร์เนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งพันธุก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เสียหายนะครับคุณมีโอกาสที่จะใช้เงินไปกับการแต่งรถแต่งบ้านนะครับหรือว่าซื้อทรัพย์สินอะไรบางอย่างซื้อของเข้าบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกส่วนครึ่งเดือนหลังก็มีเกณฑ์ที่คนอื่นจะมายืมตังค์เสียตังค์เพราะคนอื่นอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับช่วงนี้ราศีมีนเนี่ยจะค่อนข้างเซนส์ดีนะครับเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นนะฝันแม่นแล้วถ้าคุณไปทำบุญ ในที่ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สถานที่สำคัญทางศาสนาไม่ว่าคุณจะเป็นศาสนาใดก็ตามพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูก็สามารถไปทำบุญตามหลักศาสนาของคุณได้นะครับจะทำให้คุณมีเซนส์ดีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นนะครับแล้วก็ดาวพระเกตเนี่ยมันแปลว่าวิญญาณ วิญญาณธาตุพระเกตแปลว่าวัดวาอารามดาวดวงนี้เมื่อเล็งลัคนาราศีแล้วเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าดวงชะตาของคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นให้คุณไปวัดไปทำบุญหน่อยก็ไปทำบุญให้กับศพไม่มีญาตินะครับไปทำบุญลงศพก็ได้นะครับไปทำบุญไปบริจาคอะไรอย่างเงี้ยสักนิดนึงนะครับก็เพื่อเป็นการแก้ดวงไปในตัวนะครับก็ทำให้ชาวราศีมีนนั้นรู้สึกว่าปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นนะครับต่อมาในเรื่องของโชคลาภรายได้ต้องบอกว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนโชคลาภแต่ว่าด้วยความที่มันคุณภาพเป็นเรียกว่าดาวเสาร์แต่ตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยพักองศาคือถอยหลัง ก็ต้องบอกว่าเรื่องโชคลาภราศีมีนอาจจะ ลาภลอยเนี่ยนะครับลาภลอยอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ราศีมีนนี่ต้อง ระวังจริงที่บอกไปก็คือว่า คุณอาจจะได้โชคลาภจากสิ่งที่ชำรุดเสียหาย หรือสิ่งที่คุณต้องเสียไปก่อน เช่นเสียเงินไปก่อน นะครับ มีเพื่อนมายืมเงิน มีญาติมายืมเงิน หรือบุตรบริวารที่คุณต้องเสียตังค์ให้กับบุตรบริวารเหล่านั้นเนี่ย เสียตังค์ไปก่อน แล้วคุณค่อยเอาตัวเลขอะไรเงี้ยมาเล่นดู เช่น แล้วคุณอาจจะแบบจ่ายค่าเทอมให้ลูก ซื้อเสื้อผ้า ซื้อรองเท้า ซื้ออุปกรณ์ทางการเรียนให้กับลูกบุตรบริวารของคุณเนี่ย คุณก็ลองเอาตัวเลขเหล่านั้นมาลุ้นมาเสี่ยงดูได้นะครับนะ เพราะว่าโชคลาภของคุณนะมันจะมาจากเรื่องที่ต้องเสียหายไปก่อน หรือเสียเงินไปก่อน อย่างเงี้ยครับ มันต้องมีแลกกันนิดนึงนะครับ โดยทั่วไปแล้วในเรื่องของอาชีพการงานนะครับ ความมั่นคงการงานต่างๆ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เรื่ <coughs> องการงานราศีมีนก็จะต้องทำตัวให้เป็นเบื้องหลังคอย support คนอื่นอยู่นะครับ อาจจะงดการออกหน้างดการแสดงตัวนิดนึง นะครับ สามารถจะผ่านไปได้แน่นอนครับ ขอให้ทำตามสิ่งที่หมอแมนแนะนำตรงนี้ ไม่ใช่สิ่งที่แย่นะครับ เราสามารถที่จะผ่านไปได้นะครับ ก็ ในตำแหน่งลาภะเนี่ยเป็นดาวเสาร์ เพราะนั้นสิ่งที่จะบอกก็คือว่าเรื่องลาภลอยต่างๆ ราศีมีนอาจจะไม่ได้เด่นมากนัก แต่ว่าโชคลาภของราศีมีนจะมาจากความวิริยะอุตสาหะ ความที่ตั้งใจนะครับ เพราะดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความทรหดอดทน เสาร์เป็นลาภะคือคุณจะได้ลาภได้โชคได้ลาภอันมาจากความทรหดอดทน หรือความวิริยะอุตสาหะ ความพยายามของคุณเองนะครับ เพราะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนด้วยแล้วกันนะครับเอาครับ ถ้าท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอแมนนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้หมอแมนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ